คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับเกมใหม่ค่าย PG กันก่อนเลยแล้วกันนะคะพี่ๆค่ะก็มาเลยนะคะพี่เกมใหม่บอกเลยว่าส่วนใหญ่จะแจกอยู่แล้วนะคะพี่ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะพี่ๆค่ะก็ มากันเลยวันนี้ขอไปที่เบส1 บาทก่อนเลยแล้วกันนะคะพี่ขาไปกันเลยไปกันเลยนะคะพี่ๆนะบอกเลยว่าเกมใหม่นะคะพี่นะเกมนี้เป็นค่าย PG เพิ่งเข้ามาเลยแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะบอกเลยว่าเกมใหม่ส่วนใหญ่จะแจกอยู่แล้วสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาชมกันอยู่นะคะพี่น้องขอบอกเลยแนะนำเลยนะคะเกมใหม่นะให้รีบเล่นให้รีบตามกันนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่าแรกๆก็บอกเลยว่าน่าเล่นแล้วตัวคูณมาฉ่ำแน่นอนตัวคูณโหดแน่นอนสำหรับเกมนี้นะคะพี่ๆค่ะใครที่สนใจอยากตาม เข้ามาตามกันได้เลยวันนี้จะมีกลุ่มให้เข้าฟรีด้วยนะคะแล้วก็จะมีสูตรให้ด้วยนะคะพร้อมเทคนิคแนวทางในการเล่นนะคะพี่ขาไป bet 10 บาท10หมุนกันเลยก่อนเลยละกันนะคะพี่ๆในรอบนี้มากันเลยสำหรับ bet 10ลูกรัก บอกเลยว่า bet 10 บาทนี่ที่น้องเล่นเกมไหนน้องก็ต้องเล่น bet 10เพราะว่าเป็น bet ลูกรักนะคะพี่ๆขารอดูตัวคูณกันนะตัวคูณมาโหดนะโอ้ยฉ่ำกันไปเลยค่ะพี่ คูณร้อยอะพี่ว่าไงจ๊ะพี่จ๋าคูณร้อยมาจ้ะพี่ไป big win ในรอบนี้ของเราจะได้เท่าไหร่โอ้โห ตัวคูณมาโคตรสวยมากเห็นหรือยังพี่เกมใหม่เกมนี้นะคะพี่ๆขาให้รีบเล่นให้รีบตามกันนะคะพี่นะใครช้านะคะบอกเลยว่าไม่ทันคนอื่นนะคนอื่นเขาโกยเงินกลับบ้านไปแล้วนะบอกเลยว่าอย่างน้อยหลักพันได้กลับบ้านไปแน่นอนใหญ่ยะ 5,000 บาท ไอ้ยะ 5,000 บาท <laughs> โอ้ย bet 1ก็ไม่ค่อยจะสวยนะเมื่อกี้นะที่เล่นมาแล้วก็ bet 5ก็เงียบอยู่แต่พอมา bet 10ลูกรักนี่มันโอ้โห คูณร้อยมาเลยยังช่ำค่ะแก ยังช่ำค่ะแกอ่ะเดี๋ยวขอไปที่ bet ต่ำบ้างละกันนะคะพี่ๆค่ะจัดไปเลย10หมุน จัดไปเลย10หมุนค่ะพี่ bet 2 บาท2ใจ <laughs> ไหลกันไปต่อได้เรื่อยๆเลยนะคะพี่ขายังไง bet 2รู้สึกว่าเงียบจิก รู้สึกว่าเงียบจัง โอ้ยตายแล้วตายแล้วแบบนี้ต้องเปลี่ยน bet นะคะพี่ <laughs> ทุกคนนะคะพี่เดี๋ยวหลังรอบนี้น้องจะไปเปลี่ยน bet กันเพราะว่าตัวคูณไม่เห็นจะมาเลย รอลุ้นกันนะคะพี่ขาว่า ยังไงคูณ50มาว่าปิดท้ายด้วยสวยสำหรับ bet 2 บาทของเรานะคะพี่ขาตัวคูณมาให้แล้วคูณ50วงล้อสีส้มนี่บอกเลยว่าตัวคูณโหดจัด ตัวคูณโคตรโหดจัด ให้รีบตามกันนะคะพี่เกมใหม่เกมนี้บอกเลยว่าปุปังปุริเยแน่นอน <laughs> ไปจ้า super mega win ในรอบนี้เนี่ยพี่ขาน้องเขาควายมาแล้ว น้องเขาควายเรืองแสงมาแล้ว <laughs> มาค่ะพี่เล็บตาด้วยแสงไฟเรืองฤทธิ์ <laughs> ไปจ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวจะเปลี่ยน bet แล้วนะ อ่ะไปพี่จะไปกันที่ bet 4 บาทก่อนเลยละกันนะคะพี่10หมุน auto กด auto turbo ไปด้วยนะคะพี่ขา เพราะว่าบอกเลยว่า ใครที่เข้ามาดูในวันนี้นะใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ได้รับตัวสูตรไปเลยวันนี้ฟรีเทคนิคไปเลยวันนี้ฟรีนะคะพี่ขาแล้วก็รับกลุ่ม VIP ฟรีไปด้วยนะคะรีบๆเข้ามาเด้อ เล่นที่อื่นแล้วไม่เคยได้กำไรเล่นที่อื่นแล้วไม่เคยแจกเล่นที่อื่นแล้วไม่เคยแตกน้องแนะนำเปิดใจใช้ตัวสูตรก่อนเลยละกันเพราะว่าบางคนนะคะพี่ขาก็สุ่มเลือกเล่นเกมด้วยตัวเองใช่ไหม ตื่นมาอยากเล่นเกมไหนก็เล่นเกมนั้นแต่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเกมที่เราเลือกเล่นน่ะมันอยู่ในช่วงเวลา bonus time หรือเปล่าก็ไม่นะคะพี่ๆค่ะน้องเลยถึงบอกว่าให้พี่ๆทุกคนน่ะได้ใช้ตัวสูตรเอาไปดูกันเพราะว่าตัวสูตรเนี่ยเป็นแนวทางในการเล่นอีกอย่างหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่แม่นยำเพราะว่ามันเป็นสูตร AI นะคะพี่นะสามารถสแกนบอกให้หมดเลยว่าเกมไหนกำลังแจกเกมไหนกำลังแตกนะคะเลือกเล่นเกมตามนี้ได้เลยได้กำไรชัวร์แน่นอนนะคะพี่ๆค่ะ ไปกันต่อเลยแล้วกันพี่อีก10หมุนนะ ไหลปุยไหลไปจ้ะพี่ในรอบนี้จัดไปก่อนเลยละกันนะคะพี่นะ ไปจ้า ไปไปไป ไปไปไป <laughs> อ่ะไปจ้ะพี่ในรอบนี้9หมุนสำหรับ bet 8 บาทของเรานะคะพี่นะว่าจะสวยสักแค่ไหน <laughs> Big win มาครับผมในรอบนี้ของเราจะได้เท่าไหร่จะสู เฮ้ย mega win มาจ้ะพี่อันนี้เขาควายไม่เรืองแสงนะ <laughs> เมื่อกี้นะคะพี่คูณไม่เท่าไหร่เขาควายเรืองแสงเลยนะตามาเรืองแสงอ๋อ มาแล้วจ้ะพี่เขาควายเรืองแสง อันนี้เป็นเกมใหม่ค่าย PG นะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทนะคะสำหรับคนทุนน้อยก็สามารถเล่นได้ เลือกเล่นเกมตามสูตรตามที่เราแนะนำให้ได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่เข้ามาชมมาดูกันอยู่อย่าลืมนะคะพี่นะกดติดตามกันด้วยนะ พี่จะได้ชมคลิปหลายๆคลิปที่น้องเอามาลง เอามาเล่นให้ดูว่าเล่นยังไงแนวทางอะไรมีใหม่ๆมาบ้าง เราจะคอยอัปเดตพี่ทุกวันนะคะพี่จ๋าว่าวันนี้เรามีแนวทางใหม่มานะ จะมาแนะนำให้ทุกวันเลยพี่จะไม่พลาดทุกเหตุการณ์นะคะพี่ๆนะ สนใจกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะได้รับชมทุกข่าวสารทุกอย่างทุกเทคนิคทุกแนวทางไม่พลาดแน่นอนสำหรับซ้อเหมยนี้จัดให้นะคะ บอกเลยว่าอย่างน้อยขั้นต่ำนะคะพี่นะกำไรได้แน่นอนหลักพัน อย่างน้อยขั้นต่ำกำไรได้แน่นอนหลักพันนะพี่ใครที่สนใจอยากตามรีบเข้ามาตามกันก่อนนะจ๊ะ สมัครหน้าเล่นก็ฟรีพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะพี่ ไปค่ะ big win ในรอบนี้ของเราขอควายมาอีกแล้วจะได้เท่าไหร่ จะได้เท่าไหร่มาจาก mega win super ต้องมาแล้วปะซูเปอร์หัวแดงเรืองแสงต้องมาแล้วปะพี่ <laughs> พี่ยังไงยังไงมาดีวะ ไฟแรงฤทธิ์มาเลยนะ แสงไฟแรงฤทธิ์ร้อนรวงราว <laughs> ว่าจากพี่ super mega win ในรอบนี้รับไปก่อน 3,600 บาทนะคะพี่ๆขาคูณมายังไงเมื่อกี้ตัวคูณมาโหดนะ บอกเลยสำหรับเกมนี้ใครยังไม่รีบเล่นก็ต้องรีบเล่นกันก่อนนะคะพี่ขาอย่าพลาดกันไปเลยทีเดียวนะอ่ะไปต่อไปกันเลยแล้วกันนะคะพี่ๆขาขอจัดไปที่ bet ต่อไปกันเลยแล้วกันทุกคนนะ ไปกันเลยไปกันเลย bet ไหนดีอ่ะปิดท้ายด้วย bet 10ดีไหมเพราะว่า กำไรมาหมื่นกว่าแล้วอะกำไรมาเน้นๆแล้วนะเพราะว่าน้องก็จะไปถอนแล้วด้วย ถ้ากำไรมาแบบสวยขนาดนี้แล้วให้รีบถอนกันได้เลยนะคะพี่ๆขา อ่ะปิดท้ายด้วย bet 10 บาทกันก่อนเลยละกันในรอบนี้นะพี่นะ ไปกันต่อว่าจะได้ตัวคูณเท่าไหร่นะ ไม่มาว่ะตัวคูณ มาพี่รอลุ้นกันที่ อ๋อฮะฮะคูณ50มานะพี่ วงล้อส้มนี่จะมาให้ทุกทีเลยนะ <laughs> แล้ววงล้อส้มนี่คือคูณโหดนะพี่ วงล้อส้มนี่คือคูณโหดนะคะพี่ๆขาจะได้เท่าไหร่ big win ในรอบนี้ super mega ต้องมาเรืองแสงแล้วป้าสำหรับ bet 10ลูกรักของเรา เบสิกลูกรักของเรานะคะพี่ๆขามากันเลย บอกเลยว่าอย่างน้อยขั้นต่ำหลักพันได้แน่นอน ใครที่เล่นที่อื่นแล้วไม่เคยได้กำไรมาเปิดใจลองที่นี่ บอกเลยนะทุกคนได้กำไรไปแล้วหลักพันหลักหมื่นหลักแสนได้กลับบ้านกันไปแล้วนะคะพี่ๆขา บอกเลยนะใครที่อยากปลดหนี้ก็มาได้เลย หลักแสนเรามีให้จับแน่นอน เรามีแนวทางให้ เรามีเทคนิคให้นะคะพี่นะตัวช่วยเสริมในการทำกำไรเราบอกให้หมดเราไม่ต้องเล่นมือเปล่า ไม่ต้องกดไปกดมากดสุ่ม4สุ่ม5กดยังไงก็ไม่ได้ไม่แจกไม่แตกนะ แนะนำค่ะพี่ใช้ตัวสูตรได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอีก7โมงสุดท้ายน้องจะลงซีไลแล้วนะน้องจะลาทุกคนกันไปถอนก่อน น้องจะลาทุกคนจะไปถอนกันก่อนนะคะพี่ๆค่ะอีก5โมงสุดท้ายเลยเด้อใครที่อยากตามอยากเล่นก็สามารถเข้ามาคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะหรือสามารถนะคะ @mm123 ได้เลย @mmm123 ได้เลยค่ะ ไปพี่ big win ในรอบนี้นะคะผม จะได้เท่าไหร่ <laughs> หน้าไฟมาหรือเปล่า <laughs> หน้าไฟมาหรือเปล่ามีกาวินมาจ้า โอ้แม่นวลน้องมาซ้อนมอไซค์ยังไงหน้าแดงมาแล้วหน้าไฟมาแล้วเรืองแสงมาแล้วตาต้องเรืองแสงด้วยนะคะพี่ๆนะตาต้องเรืองแสงยังไงเรืองแสงมาแล้วจ้ะพี่ พี่ๆใกล้จะถึงเวลาแล้วนะเพราะว่าน้องจะไปถอนกันแล้วได้กำไรภูมิใจแล้วพี่นะคะได้มาแล้วก็ถอนเลยนะคะอย่าไปเล่นแบบยาวๆนานๆเนาะได้แล้วนะคะพอใจแล้วก็สามารถถอนได้เลยนะคะบ๊ายบายทุกคนด้วยจ้า